สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ งานด่วนครับงานด่วน รถสิบล้อขนอ้อย พลิกตะแคงครับพลิกตะแคงครับนี่เที่ยวสุดท้ายแล้วนะ ของสวนอ้อยนี่ฮะ นี่วันนี้ผมได้พาเจ้าก้านยาวมาทำการ ดึงรถขนอ้อยคันนี้ครับให้คว่ำลงฮะเดี๋ยววิธีการเราจะทำอย่างนี้ฮะ โกยอ้อยออกก่อน โกยอ้อยออกหมดจากกระบะก่อนแล้วเราก็จะดึงพลิกคว่ำ ให้คว่ำกลับคืนแล้วเราก็จะตักอ้อยกลับคืนให้ฮะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการทำ เที่ยวสุดท้ายพอดีเลยคันนี้ฮะแจ็คพอตครับ ดินมันดึงครับดึงพลิกไปเลย มันก็เป็นรอยร่องอยู่นะแต่นี้มันดึงพลิกคว่ำมาเลยฮะเที่ยวสุดท้ายของสวนนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าก้านยาว ทำการโกยอ้อยที่ค้างในกระบะ10 ล้อคันนี้ออกก่อน แล้วเราค่อยมาใช้โซ่ดึงพลิกกลับมาฮะ แล้วเราก็ ดันให้ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตักอ้อย กลับคืนครับ เดี๋ยวโกยลงก่อนครับ เหยียบสวนอ้อยเลยเจ้าเดียวกันเขาว่าไม่เป็นไรเหยียบปลูก ขึ้นแซมมาทีหลังก็ได้ ค่อยมาแซมครับค่อยมาแซมอ้อยฮะโกยลงก่อนเลยฮะ น้ำหนักนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ สอบถามแล้วก็อยู่ประมาณ25 ตันได้ น้ำหนักอ้อยเนี่ย หลังจากเราเกลี่ยอ้อย ออกหมดแล้วจากกระบะเดี๋ยวเราจะให้แม็คโครเจ้าก้านยาวเรา ขึ้นไปยืนบนอ้อยฮะ ขึ้นไปยืนบนอ้อยแล้วก็ลองดันดูครับว่าได้ไหม ลองทีละอย่างทีละขั้นตอนไปก่อนฮะ ดันแหละโอ้ย ไปไหมไปไหม อ้าวได้อยู่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ได้ไหม พอ ได้อยู่เอาไปไป ไป ดันพลิกไปเลยครับ เจ้าก้านยาวก็เดินขึ้นบนอ้อยนี่แหละเอาไปไป ได้อยู่ครับเอาได้เอา โอ้แสงแยงตา เอาไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อ่ะมันต้องจะโอ้เอา เดี๋ยวเราไปดันท้าย10 ล้อคันนี้ขึ้นแล้วก็ตักอ้อยขึ้นกับเหมือนเดิมครับ พอ แล้วพอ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 แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรา จะให้เจ้าก้านยาวยืนบนอ้อยนี่แหละคอยค้ำกระบะไว้ครับ กลัวเวลาดึงมาแล้วมันจะพลิกคว่ำอีก แล้วจะให้รถไถนี่ เป็นตัวดึงแทนครับถ้ารถไถคันนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวจะมีรถไถใหญ่กว่านี้มาดึงอีกครับลองดูก่อน พอดีจังหวะรถไถมันอยู่หน้างานพอดี ลองดูคันนี้ก่อนครับ ส่วนเจ้าก้านยาวก็คอยกระบะค้ำกระบะไว้ คอยค้ำไว้ครับกลัวว่าเวลาดึงมามันจะคว่ำ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ อ่ะพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับขึ้นไหม ทำไม อ๋อ10 ล้อขอฟรีเอาลมก่อนครับลมหมดลมหมด เดี๋ยวฟรีเอาลมแป๊บหนึ่งครับ ตัดสินใจเอา รอรถไถคันใหญ่ดีกว่าว่างั้นเอาทีเดียวเลยนู่นรถไถมาแล้วกำลังมาแล้วฮะ เอาคันนี้ออกไปครับอย่าเอาคันใหญ่มาทีเดียวเลย อ่ะมาแล้วครับอย่าเอารถไถคันนี้แหละ ใหม่ๆฮะ New Holland ครับ TS 115A อ่ะเดี๋ยวใส่โซ่แป๊บหนึ่ง เอาทีเดียวก็เอาให้มัน ขึ้นไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันครับ ว่าจะขึ้นไหม ลมก็พร้อมแล้วลม10 ล้อก็พร้อมแล้ว เอา โอ้ ไม่สะเทือนเลย เปลี่ยนแผนครับอย่าเอาเจ้าก้านยาวไปดันท้ายรถ10 ล้อครับ อย่างนี้ไม่ขึ้นหรอก อ่ะ ต่างลำแล้ว ข้างหน้าก็รถไถช่วยดึงครับ ทางท้ายก็เจ้าก้านยาวครับ เอาไป เนี่ยขึ้นแน่นอน ขึ้นแล้วครับเรียบร้อย ภารกิจงานเร่งด่วนของเจ้าก้านยาว มาดึงรถ10 ล้อครับ จากความไม่ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ